สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะเช้านะคะ
สวัสดีตอนเช้า
วันนี้ก็จะมาเก็บผักอยู่หลังบ้านหลังบ้านนะคะ
ที่ปลูกอยู่หลัง
ตายหมดค่ะ ไก่เขี่ยที่ปลูกเกิดนะคะ ก็คือใบกะเพรานะคะ ไม่รู้ว่าเกิดได้ไงนะคะ แต่ใบอีตู่หรือว่าใบแมงลักตายหมดจ้าบ้านนะคะ
เพราจากหลัง
บอกเลยว่าดกมาก ดกมากเลยจ้าดกแล้วนะคะ
ใบกะเพราดกดก
วันนี้จะทำอึบไก่ โอ้ยไม่ใช่นะคะ วันนี้ทำผัดสตอจ้าแม่ชอบนะคะ
เมนูที่แม่
หนูก็ชอบค่ะ ชอบกินกุ้งกะเพราบ้านหนูนะคะ
ใบกะเพรา
บอกเลยกินหอมมากตอนะคะ
ผัดสตอ
หรือว่าผัดกะเพรานะคะอะไรขิวๆลงไป
แบบใส่อะไร
เช่นใส่สตอนะคะ มันต้องตำกะปิใส่ด้วยค่ะ
มันก็ไม่ได้
ขิวสำหรับคนที่ชอบกินนะคะ
บอกว่ามันเป็นสูตรสูตรอีหยัง
ตื่นมานะคะ ก็เพิ่งออกจากห้องน้ำมาค่ะ ดูดิไม่ชอบให้ถ่ายเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ
มาค่ะ
วิธีทำนะคะ น่าจะทำเป็นแล้วนะคะ เพราะว่าทำหลายรอบมาก ตอนไหน <laughs> ตอนไหนก็ไม่รู้พีไว้ให้แล้วนะคะ
หนูทำทุกอี พี
ก็มีทั้งมีสาระบ้างไร้สาระบ้างอ๋อมีสาระทุกคลิปนะคะ สามารถเลื่อนดูได้นะคะ คลิปต่างๆนะคะย้อนหลังแกงลงไปนะคะ
ที่ว่าใส่พริก
เขาเรียกว่าอะไร เออ ใส่พริกกระเทียมกระเทียมลงไปนะคะ
ใส่พริกกระเทียม
ก็คือมันตำกับกะปิค่ะ ก็คือตำกะปิใส่กับพริกกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่ข่าลงไปด้วยชอบตำพริกแบบหยาบค่ะ
หนูนะคะไม่ชอบ
ชอบตำแบบละเอียดละเอียด เพิ่นมักแหมเพิ่นมักเผ็ด
นะคะไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าทำไมคนนานเออไม่ใช่
หมูนะคะ ว่าทำไมมันมีสีแดง พอดีว่าไปซื้อมาแบบเป็นเนื้อเลยนะคะ แบบเป็นเนื้อเลยแบบไม่ติดมันนะคะ ปกติเราจะใช้แบบติดมันมันก็จะขาวๆเนาะนะคะ
นี่ก็คือเนื้อหมู
แต่เป็นส่วนเนื้อแบบไม่ติดมันนะคะ ก็คือบ่ติดกระดูกจ้า <laughs> ไม่โบแมนก็คือไม่มีมันติดเลยนะคะ เนื้อแบบสดๆเลยเนื้อหมู
กุ้งลงไปนะคะ
ขออภัยนะคะ กุ้งไม่ได้แกะพอดีว่าบอทัน ทำไม่ทันค่ะมันสายแล้วต้องรีบกินข้าวนะคะมันจะเข้ากันมากเลยนะคะ
ถ้าแก่นะคะ
มันจะเข้าเนื้อเข้ารสค่ะ แต่แบบนี้ก็เข้านะคะ แต่ขี้เกียจแกะกุ้งตอนกินข้าวนะคะก็ปรุงรสตามใจชอบค่ะ
รสนี่แหละ
แต่แอบกระซิบบอกนะคะ การทำผัดกะเพราที่มีเมนูกุ้ง หรือว่าไม่มีกุ้ง เออหรือมีกุ้ง มีกุ้ง มีกุ้งนะคะ ก็ต้องห้ามใส่ซอสนะคะ มันไม่ถูกกับซอสกุ้งไปจิ้มกับซอสแล้วมันฝืดมาก
เพราะว่าถ้าเราเอา
ลองทำดูนะคะ ดังนั้นก็ให้ใส่พวกน้ำปลาหรือซีอิ๊วขาวยิ่งดีค่ะ
ไปเรื่อยๆนะคะแนะนำให้เติมน้ำด้วยก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้มันแห้งแล้วจ้ากระทะสิไหมแล้วเอาเอาเอาเติมน้ำแม่
นะคะที่ติก็คือทำไมกล้องไม่สวยเลยทำไมกล้องไม่สวยเลยนะคะ คือมันใช้ไม่ได้มาก
โดยเฉพาะถ่ายตอนกลางคืนนะคะโทรศัพท์ก็บ่แม่นถูกๆเด้แต่กล้องเป็นหยังคือขี้ลายแท้
<laughs> อุ่นทำไมมันไม่ทำกล้องดีๆมาให้สักเครื่องเลยโทรศัพท์พระเอกเขามาทีหลังนะคะ
ศัพท์นี่
นางเอกก็ต้องมาด้วยเนาะ ไม่นั้นพระเอกเป็นไม้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ เราก็จะใส่สตอนะคะ สตอก็คือใครอ่ะ คือนางเอกเนาะ แล้วก็พระเอกวันนี้ก็คือใบกะเพรา ไม่ใช่ คนละบทหรือเปล่า
ทำผัดสตอส
สตอก็ต้องเป็นพระเอกสิ นางเอกก็ต้องเป็นใบกะเพรานะคะ
ต้องซีเรียส
พอดีว่าดูละครเยอะ <laughs> นี่นะคะ คนไปเรื่อยๆก็เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้ว ปิดแก๊สกินกับข้าวบอกเลยฟินมาก อร่อยค่ะ ไปก่อนนะคะ